สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pink Light Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อน อินโทร นะครับเพลง นางไอ่ของอ้ายนะครับเป็นเพลงของพี่มนต์แคนแก่นคูนนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับผม ในท่อน อินโทร นี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ D minor นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายกีตาร์ให้ตรงนะครับเพลงนี้ จะถ้าในแผ่นจะเป็น drop สายครึ่งเสียงนะครับแต่ว่า เล่นตามผมตั้งสายมาตรฐานนะครับ อ อยู่ในคีย์ D minor นะครับผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงขึ้นเริ่มต้นนะครับของ อินโทร นะครับ ในแผ่นจะเป็นพิณนะครับแต่ว่าเราใช้กีตาร์เล่นนะครับผม มาดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่สายสามนะครับช่องที่สอง แล้วก็สายสองช่องสาม นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตการวางนิ้วของผมด้วยนะครับ ว่าผมใช้นิ้วไหนนะครับวางนะครับเพื่อได้ง่ายต่อการเล่นนะครับ ใช้นิ้วให้ถูกนะครับ ดูสังเกตนิ้วตามนะครับ ช้าๆใหม่นะครับ สายสามช่องสอง แล้วก็สายสองช่องสาม ต่อไปครับ ใช้นิ้วก้อยนะครับเอื้อมมา ที่สายสามช่องที่ห้า นะครับ แล้วก็ยกนิ้วก้อยขึ้นนะครับแล้วก็ดีดสายสามช่องสองครับ สังเกตว่านิ้วผมจะอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ขยับนะครับ ช้าๆใหม่นะครับ นะครับนะ ต่อไปนะครับจะเป็น ดีดคอร์ด D minor นะครับแต่ว่าจะเป็น D minor แบบนี้นะครับ นิ้ว ชี้นะครับกับนิ้วกลางนะครับอยู่ที่เดิมนะครับ นิ้วชี้อยู่ที่ สายสามช่องสองนิ้วกลางอยู่ที่สาย สองช่องสามนะครับ แล้วก็เพิ่มนิ้วนิ้วก้อยนะครับเข้ามาที่สายหนึ่งช่องที่ห้านะครับจะได้รูปคอร์ดแบบนี้ครับ แล้วก็ดีดดีดจากสายสี่นะครับลงมา ถึงหนึ่งนะครับ จะได้เสียงแบบนี้นะครับ เล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น อีกครั้งนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายสามช่องห้า แล้วก็สายสองช่องหก แล้วก็ ช่องสามสายสองครับ แล้วก็ อ่ะโทษทีนะครับสายสองช่องสามนะครับโน้ตเมื่อกี้นะครับ ช้าๆใหม่นะครับ สายห้าสายสามช่องห้า แล้วก็สายสองช่องหก แล้วก็ช่องสาม แล้วก็มาที่สายสามช่องห้าเหมือนเดิม อีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับสายสามช่องสอง แล้วก็จับคอร์ดเหมือน ที่ผมบอกไปนะครับ จับเหมือนที่บอกไปนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ดีดตั้งแต่สี่ลงมาหนึ่งเหมือนเดิม อ่านะครับ พอเราลองเล่นรวมกันนะครับตั้งแต่ต้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านะครับลงคอร์ดเดิมนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายสามช่องเจ็ด แล้วก็ สายสองช่องแปด แล้วก็ช่องหกสายสองครับ แล้วก็กลับมาที่สายสามช่องเจ็ด อีกครั้งนะครับ ต่อไปครับให้จับสสายคู่นะครับ สายสามจับอยู่ที่ช่องที่เจ็ด สายสองจับอยู่ที่ช่องแปดนะครับ แล้วก็ดีดสายสามกับสองนะครับพร้อมกัน นะครับอีกครั้งนะครับในท่อนนี้ก็จะเป็น นะครับดีดพร้อมกัน เล่นมาแต่ต้นใหม่นะครับทวนนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สาย สองช่องหก แล้วก็สายหนึ่งช่องห้า แล้วก็ช่องสาม แล้วก็สายสองช่องหก แล้วก็ช่องสาม อีกครั้งนะครับ ต่อไปสายสามช่องห้า อีกครั้งครับรวมกันนะครับในท่อนนี้ครับ แล้วก็จับคอร์ดเดิมเลยครับที่บอกไปนะครับตั้งแต่ต้น เป็นคอร์ด D minor นะครับแต่ว่าเพิ่มนิ้วก้อยเข้ามาครับแล้วก็ดีดจากสี่ลงมาหนึ่งเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับ นะครับ เล่นรวมกันนะครับทั้งหมดนะครับ อ่านะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นท่อนโซโล่นะครับ เข้าท่อนโซโล่นะครับจะเล่นแบบนี้ครับ เริ่มที่สายสี่นะครับช่องที่ ห้านะครับสไลด์มาเจ็ด แล้วก็สายสามช่องเจ็ด แล้วก็ช่องห้าสายสามนะครับ แล้วก็สายสี่ช่องเจ็ด แล้วก็สายสามช่องห้า hammer on นะครับมาช่องเจ็ด นะครับรวมกันนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องหก แล้วก็สายหนึ่งช่องห้า แล้วก็ช่องสามนะครับสายหนึ่ง hammer on มาห้า แล้วก็เกี่ยวกับไป สามเหมือนเดิมนะครับจะเป็น hammer on pull off นะครับรวมกันจะได้เสียงแบบนี้ครับ นะครับ hammer on ไปแล้วก็เกี่ยวกับ อีกครั้งนะครับรวมกันครับ นะครับ ต่อไปสายสองช่องหก แล้วก็ช่องสาม นะครับ ต่อไปสายสองช่องแปดสไลด์มาสิบ นะครับก็จะเป็น นะครับท่อนต่อไปนะครับ สาย สองช่องแปดสไลด์มาสิบ แล้วก็สายหนึ่งช่องสิบ แล้วก็สายหนึ่งช่องแปด hammer on มาสิบ แล้วก็เกี่ยวกับไปแปดเหมือนเดิมนะครับเป็น hammer on pull off นะครับรวมกัน จะเป็นแบบนี้ นะครับ อีกครั้งนะครับ นะครับ นะครับ ท่อนต่อไปนะครับสายสองช่องสิบ แล้วก็สายหนึ่งช่องแปด แล้วก็สายสองช่องสิบดึงโน้ตออกมาที่แปด นะครับจะได้เสียงแบบนี้ดีดแล้วก็ดึงนะครับ นะครับอีกครั้งนะครับ ในท่อนนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ สายหนึ่งช่องห้า แล้วก็สายสองช่องหก แล้วก็กลับไปที่สายหนึ่งช่องห้า นะครับอีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับอยู่ที่สายหนึ่งช่องห้านะครับ ดีดสายหนึ่งช่องห้าแล้วก็เกี่ยวมาช่องที่สามนะครับ นะครับจะได้เสียงแบบนี้ pull off นะครับ อีกครั้งนะครับ ต่อไปนะครับสายสองช่องหก ดีดอีกครั้งครับเกี่ยวมาสามครับคราวนี้ รวมกันนะครับก็จะเป็น ต่อไปนะครับสายสามช่องที่ห้า แล้วก็ดีดอีกดีดอีกครั้งครับสไลด์มาเจ็ด นะครับรวมกันนะครับ ต่อไปนะครับ สายสี่ช่องที่เจ็ด แล้วก็สายสามช่องที่ห้า แล้วก็ช่องเจ็ด แล้วก็สายสองช่องหก แล้วก็จบที่สายสามช่องที่เจ็ด นะครับอีกครั้ง นะครับก็จะเป็น อ่านะครับก็ส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับ จบนะครับสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงนางไอ่ของอ้ายนะครับ เพลงนี้ก็ไม่ยากนะครับลองเอาไปฝึกเล่นดูนะครับเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผมสวัสดีครับ